สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เหล่าซือจะมาสอนเกี่ยวกับพยัญชนะภาษาจีนนะคะ พยัญชนะภาษาจีนก็คือเชิงหมูนะคะ พยัญชนะภาษาจีนมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะคะ ตัว B อ่านว่าปอ ตัว B อ่านว่าปอ ตัว P อ่านว่าพอ เป็นพอพานและพอพึ่ง ตัว M อ่านว่ามอ ตัว M อ่านว่ามอ เป็นมอม้า เหมือนเสียงวัว ตัว M อ่านว่ามอ เป็นมอม้า เหมือนเสียงวัว ตัว F อ่านว่าฟอ ตัว F อ่านว่าฟอ เป็นฟอฟันและฟอฝา ตัว D อ่านว่าเตอ ตัว D อ่านว่าเตอ ตอเต่าสระเออ เป็นตอเต่า ตัว T อ่านว่าเธอ ถ้าน้องนึกตัวไม่ออกตัว T อ่านว่าเธอนะคะ ตัว T อ่านว่าเธอ เป็นทอทหารและทอถุง ตัว N อ่านว่าเนอ ตัว N อ่านว่าเนอ เป็นนอหนู ตัว L อ่านว่าเลอ ตัว L อ่านว่าเลอ เป็นลอลิง ตัว G อ่านว่าเกอ ตัว G อ่านว่าเกอ ตัว K เป็นคอควายและขอไข่ อ่านว่าเคอ ตัว H อ่านว่าเฮอ ตัว H อ่านว่าเฮอ เป็นฮอนกฮูก ตัว J อ่านว่า จี ตัว J อ่านว่า จี J จีไก่ ตัว Q ตัว Q อ่านว่าชี ตัว Q อ่านว่าชี ตัว Q อ่านว่าชี ตัว X อ่านว่า C ตัว X อ่านว่า C อ่านน้องๆคะ Z H อ่านว่าจือต้องม้วนลิ้น ตัว Z H Z H อ่านว่าจือ จอจานรอเรือสระอือ ต้องม้วนลิ้น จอจาน รอเรือสระอือ Z H จอจานรอเรือสระอือก็อ่านว่าจือต้องม้วนลิ้น C H อ่านว่าชื่อ ชอช้างสระอือ ตัว C ตัว H C H อ่านว่าชื่อ ชอช้างรอเรือสระอือ อย่างเช่นชื่อฝ้าย S H อ่านว่าชื่อ S H อ่านว่าชื่อ ตัวเป็นซอโซ่ ซอโซ่รอเรือสระอือ ตัว R อ่านว่ายือ เป็นยอยักษ์และรอเรือ ตัว C อ่านว่าจือ ไม่ม้วนลิ้น ตัว Z อ่านว่าจือ ตัว Z อ่านว่าจือ ไม่ม้วนลิ้น ตัว C อ่านว่าชือ ตัว C อ่านว่าชือ เป็นชอช้าง ไม่ม้วนลิ้น ตัว S อ่านว่าซือ ตัว S อ่านว่าซือ เป็นซอโซ่ ไม่ม้วนลิ้น ตัว Y ใช้กับสระไอ อ่านว่า E หรือยอยักษ์ ตัว W อ่านว่า U เป็นวอแหวน ใช้กับตัว U
อ่านว่ามอ ตัว
ยอด
S อ่านว่าฟอ
อืม อ่านไปเลย
ตัว D
เตอ ตัวดีอ่ะ
เตอ อ่านว่าเตอ
อืม
ตัว T อ่านว่าเธอ
อืม อืม ตัว N
ตัว N อ่าน
เนอ
ตัว N อ่านว่านอ ตัว L ตัว L อ่านว่าเลอ
อืม
ตัว G อ่านว่าเกอ
อืม
ตัว K อ่านว่าเคอ
อืม ตัว H
ตัว H อ่านว่าฮอ ตัว J อ่านว่าเจ
เตอ D อ่าน
D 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 อ่านให้ชัด D
D อ่านว่าเตอ D อ่านว่าเดอ N อ่านว่าเนอ L อ่านว่าเลอ G อ่านว่าเกอ K อ่านว่าเคอ H อ่านว่าเฮอ J อ่านว่า G G อ่านว่าชี X อ่านว่าซี